สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง ดีดนิ้วเทรดเดอร์ วันนี้จะมาวิเคราะห์มุมมองของทองคำหลังจากที่ ได้จบไปเมื่อวันศุกร์นะครับผม ราคาทองคำเนี่ยที่ได้จบไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยราคาก็ได้มีการ เบรกขึ้นมาปึ้งแถวแถวแนวต้านที่เรามองกันว่าเฮ้ย มันมีโอกาสจะเกิดการพักตัวนะ ซึ่งแนวต้านที่เรามองว่ามันมีโอกาสจะเกิดการพักตัวก็คือ จะอยู่ในช่วง range ของประมาณ ตั้งแต่ แถวแถวสองสี่เอ้ยสองสามเจ็ดศูนย์ โซนนี้เรามองว่าอาจจะมีการย่อพักตัวเป็นโซนแรก แต่อย่างที่ผมบอกครับ หากมันจะย่อตัวได้ โครงสร้างของ lower time frame เช่นรายนาที มันต้องเกิดการเสียทรงให้เห็นก่อน แต่แบบเนี้ย มัน เรียกว่า พวกโบรกเกอร์เนี่ยเขาลงมาเก็บพวก slippage ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของเวลามันมีข่าวกล่องแดงหรือข่าวแบบพวก non farm อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ ปกติมาก การที่จะหลีกเลี่ยง ในการที่โบรกเนี่ยเขาจะมากิน cut ตรงนี้ก็คือหลีกเลี่ยงช่วงเทรดที่มันรู้สึกว่ามันมีข่าวกล่องแดงรีบปิดออเดอร์ช่วงนั้นทิ้งไปก่อน แล้วก็รอบรรยากาศหลังจากข่าวจบ สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยไปหาจังหวะ เข้าเล่นตามก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า แต่คราวเนี้ยไอ้แถวทรงไอ้โซนสองสามเจ็ดศูนย์เนี่ยที่มันมีโอกาสจะเกิดการย่อเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการ เหมือนแบบ เป็นการ ลงมาเก็บ ของแค่พวกรายนาที เก็บ slippage ของรายนาที ซึ่งสุดท้ายเนี่ยถ้าเราสังเกตดูมันเหมือนมันลงมาทิ้งแค่ไส้เอง แต่โครงสร้างของมันเนี่ยยังไม่ได้เกิดการเสียทรง จริงๆ ดังนั้นเราก็จะมาดูกันครับว่าแล้วแนวต้านถัดไป มันจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนเนี้ย ก็จะเป็นการ วิ่งของราคาที่มันมีโอกาสที่จะเกิดการไปหาเป้าถัดๆไป ซึ่งตอนนี้เป้าถัดๆไปตอนนี้มันเริ่มมาอยู่ในโซนแถวๆสองสามแปดเก้าถึงสองสามเก้าสี่ สองสามเก้าห้า ซึ่งโซนตรงนี้ครับก็มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยจะเกิดการพักตัวได้ มากกว่าที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะขอยืนยัน คำเดิมครับว่าการที่ รายชั่วโมงเนี่ยมันจะเสียทรงได้ time frame เล็กต้องเสียทรงให้เราเห็นด้วยตาเนื้อก่อน มันถึงจะเกิดการเสียทรงนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าตอนนี้ราคา วิ่งมาถึงตรงไหนแล้ว และมาชนแนวต้านของ time frame ตัวไหนบ้างนะครับ ที่ผมลากอยู่เนี่ยก็จะเป็นในการลาก Fibo ของพวก time frame รายชั่วโมงไปจนถึงพวก time frame day นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลาก แล้วก็มีชุดนี้ ปุ๊บ อ่ะตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่เรามองกันว่าเฮ้ยไอ้แถวสองสามเจ็ดศูนย์เนี่ยเฮ้ยมันก็มีโอกาสจะย่อนะแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ได้ย่อจริงรายนาทีมันแค่แบบเออย่อแต่สุดท้ายมันก็อะไรครับรายนาทีก็ยังคงดำเนินหน้าในฝั่งของ bullish ขึ้นไปต่อเรื่อยๆเห็นไหมครับแต่คราวเนี้ยเรามาโฟกัสกันที่โซนปัจจุบันหลังจากตลาดได้ปิดไปตรงเนี้ยถ้าเรามาสังเกตดูมันจะเป็นแนวต้านของ Fibonacci ที่เริ่มแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรามาสังเกตดูกันครับว่าตรงเนี้ยมันเจอแนวต้านของต้านไหนบ้างเนี่ย สามจุดหกหนึ่งแปด สี่จุดสองสามหก ดังนั้นโซนตรงเนี้ยผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะเกิดการย่อหรือเกิดการพักตัวอีกเช่นกันก็อาจจะไปรอดูว่าโซนแถวเนี้ยถ้าคุณอยากจะพิจารณาในการเปิด short ก็เนี่ยครับตอนเนี้ย time frame ห้านาทีเริ่มทำไงครับฟอร์มไม่ผ่าน high แล้วแต่อย่าเพิ่งไปรีบ short ครับอย่างน้อยรอ price action ให้มันเกิดให้เห็นก่อนเช่นอาจจะเกิดแท่งเทียนกลับตัวอ่ะคุณลองเสี่ยงระวัง cut ถ้าจุด cut มันดูแล้วมันได้คุ้มเสี่ยง risk reward มันคุ้มคุณก็ลองลองเสี่ยง S ดูแต่การที่เราจะ S เนี่ยเราก็อย่าไปมองโลภว่าโหถ้า S ครั้งเนี่ยมันต้องลงแบบ ลงมาจนหลุดแบบนี้เลยอันเนี้ยเป็นเรื่องของจินตนาการเยอะไปหน่อยผมมองว่าการที่คุณอยากจะคาดหวังการดัก S ตรงเนี้ยมันก็ยังคงว่ามันเป็นมุมมองในการที่จะดัก S แบบแบ่งเตาะเฉยๆแต่แค่โซนตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการย่อตัวมากกว่าไอ้พวกรายนาทีที่มันย่อไอ้โซนพวกเนี้ยที่ผ่านมาผมเลยมองว่าแถวเนี้ยโซนปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสจะเกิดการย่อมากกว่ารายนาทีเช่นอาจจะหนึ่งชั่วโมงเกิดการย่อให้ก็ได้ในวันจันทร์นะครับส่วนสำหรับคนมีไม้ผมมองว่าสมมุติถ้าคุณมีไม้แถวๆโซนนี้อยู่ผมมองว่าคุณสามารถที่จะลองเลือกที่จะแบ่งปิดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยลองถือไปต่อได้เพราะราคาทองคำมันยังสามารถไปเป้าที่ลึกกว่านี้ได้ก็คือไปแตะที่ประมาณเลขสี่ครับสองสี่มีโอกาสที่จะเกิดการราคาพักตัวอ่ะสมมติถ้ามันพักตัวแถวนี้จริงแล้วมันเกิดการฟอร์มตัวกลับขึ้นใหม่มันก็มีโอกาสที่จะอะไรครับมาหาเป้าลึกถัดไปได้ก็คือแถวๆราคาประมาณสอง อ่า สองสี่ศูนย์ศูนย์ถึงสองสี่หนึ่งห้านะครับดังนั้นแล้วถามว่าแล้วมุมมองแบบเนี้ยควรจะเล่นอะไรดีโดยส่วนตัวแล้วในมุมมองผมผมมองว่าการที่เราจะ มาไล่ราคาตรงเนี้ย ที่รายนาทีอ่ะผมมองว่ามันเป็นการเล่นที่ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงสูงมากกว่าทุกครั้งเพราะตรงเนี้ยการที่คุณมองว่ารายนาทีอาจจะ ย่อแล้วขึ้นไปต่อ อ่ะสมมุตินะครับมันย่อแล้วขึ้นไปต่อหรือณตอนเนี้ยห้า ห้า เอ็ม เนี่ย ย่อแล้วขึ้นมาหาเป้านี้ต่อผมมองว่าการเล่นแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงเพราะแบบอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพรวมของภาพใหญ่ เราก็จะเห็นว่าไอ้โซนแถวเนี้ยมันเป็นแนวต้านของราคาที่มีโอกาสที่จะเกิดการชะลอตัวมากกว่า time frame รายนาทีเกิดขึ้นนะครับ แต่ถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้ ผมไม่ควรเล่นย่อ L ที่รายนาทีเหรอผมก็ต้องตอบว่าได้ อันนี้เป็นเป็นมุมมองส่วนตัวของผมแต่แค่ ผมมองว่าอ่ะถ้าคุณอยากจะย่อ L ขึ้นไปต่อถ้าคุณมองว่ามันมีโอกาสที่จะไล่ราคา ไปถึงเลขสี่เลยสอง สี่เลยคุณก็แค่ มีจุดคัดที่ชัดเจนเพราะตอนนี้คุณกำลังเข้าเล่นไล่ราคาบนรายนาทีซึ่งตอนนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นอย่างน้อยมันค้างย่อแน่นอนหนึ่งรอบ แค่มันจะย่อตรงไหนแค่นั้นแหละณตอนเนี้ยผมเลย ไปในทาง bias ในการหาจังหวะดัก sell ตามโซนพวกนี้มาก มากกว่าบวกกับอ่ะ ไม้หนึ่งผมเนี่ยที่ผมมีเปิด L มา ผมก็ได้แบ่งปิดไปหมดแล้วผมก็เลย bias ส่วนตัวว่าเฮ้ย ย่อลงมาหน่อยดิงั้นเดี๋ยวไอตอนย่ออ่ะ จะหาจังหวะ short ลงมาด้วยแล้วเดี๋ยวพอมันลงมาต่ออ่ะเดี๋ยวผมค่อยจะหาจังหวะอะไร L กลับขึ้นไปใหม่ ดังนั้นผมก็เลยว่าอยากจะดัก S แล้วก็ดัก L ประมาณนี้ครับแต่อันเนี้ยมันเป็นมุมมองการสวนเทรนนะ ในการ S เนี่ยแต่ก็แค่ ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด การย่อแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ แต่ผมก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับคนอยากเปิด S ก็คืออย่างน้อยขอให้มีในเรื่องของ price action ในการ confirm ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดมันยังไม่มีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลากขึ้นไปหาเป้าบนต่อก็ได้ ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราตั้งใจอยากจะเปิด S แถวโซนนี้แต่ มันยังไม่มีอะไรมา confirm เราเราก็ยังไม่ได้เสียตังค์เพราะออเดอร์เราก็ยังไม่ได้เข้าเพราะมันยังไม่มี price action เกิดขึ้น อันนี้ก็คือเป็นมุมมองในการที่ จะลองหาจังหวะเปิด S ดู นะครับผมโดยส่วนตัวแล้วก็ถ้าให้ผมสรุปเลยก็คือถ้าคนมีไม้ L เนี่ย ผมมองว่า มันสามารถลุ้นเป้ามาถึงตรงนี้ได้เลยแต่คราวนี้ทางนี้ทางนั้นว่า คุณมีไม้ L อ่ะคุณมีไม้ L โซนไหนถ้าคุณไล่ราคาโซนตรงนี้ต่อเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยอ่ะควรที่ จะเริ่มแบบอย่าเพิ่งไปมองว่ามันจะขึ้นมาถึงตรงนี้ผมมองว่าอ่ะอย่างมากอาจจะไปหาสองสามเก้าสี่ต่อแล้วแบ่งปิดไปก่อนก็ได้ถ้าคุณมองว่ามันมีโอกาสจะขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วค่อยย่อ ประมาณนี้ นะครับผม ผมก็จะเขียนไว้แบบนี้ว่าอ่ะในมุมมองถ้าคนอยากเปิด S ผมมองว่า สอง โซนแถวเนี้ย มีแนวโน้มที่การย่อมันจะ เดี๋ยวนะครับ หาไอ้นี่ก่อน การย่อเนี่ยมันจะมีการย่อมากกว่ารายนาทีเกิดขึ้น ก็คือรายชั่วโมงเนี่ยควรมีการย่อ ไม่ไม่เกินสองโซนนี้แหละ แต่ผมมองว่าแถวเนี้ยอาจจะย่อก่อน พอย่อเสร็จเราอาจจะค่อยขึ้นมาแบบนี้นะครับ